น้องจ๋ายายจำลองสิมาอ่อมกบเด้อ อันนี้ตำพริกกับตะไคร้ สิใส่หอมแดงไปนำ ตำตะไคร้ตำพริกใส่พี่น้อง ก่อนสิโขดกบ กบกับฟักแล้วล้างแล้วเรียบร้อย ให้กับข้าวนำยายจำลองเด้อสาธิตให้ฟังว่าอ่อมกบ ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัย คนสมัยใหม่บ่ค่อยกินดอกอ่อมกบ แต่คนโบราณ ยายจำลองก็มัก เขาก็เฮ็ดสุกๆพี่น้อง ใส่พริกสิหลายๆจักหน่อยมันจั่งบ่คาว ใส่สิเผ็ดๆจักหน่อย มีหอมแดง สิพาไปขั่วกบอ่อมกบเด้อ ยายจำลองก็สิมาขั่วกบ ขั่วให้สุกๆ แล้วมี หันยายกดผิด มีตะไคร้ มีหอมแดง มีพริกตำใส่กัน ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปก็คั่วพี่น้องให้มันหอมๆ แล้วก็น้ำมาใส่อีกได้บัดนี้ มันสุกๆบัดนี้มันเดือดนานๆ จนน้ำขอดลงเขาสิเอาซ้ำใดพุ่นล่ะ จนคักใจจั่งกิน กบอันนี้ กบนาพี่น้อง กบน้ำปลาแหม่ย่ำย่ำแล้งเนาะนะฤดูแล้งมันสิน้ำปลาผือปลาแว้ง เขาก็สิไปซักเอา อันก็อยู่ในกรุงเทพนี่ล่ะ แต่มันมีทุ่งนาหลาย หม้องยายอยู่นี่มีทุ่งนาหลาย แถวหนองจอกทุ่งนาหลาย เขาก็สิไปซักไปเปิดเอา เขารู้จักวิธีหา เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง หอมแล้วหอมบ่หอมบ่ <laughs> กบตัวบักใหญ่เลยเนี่ย ขั่วแห้งแล้วยายก็สิใส่น้ำไว้บัดนี้น้ำ อันมีน้ำในโคกนี่เนาะ มันก็สิมีน้ำล้างข่าตะไคร้อยู่ในนี้ เติมน้ำลงไป เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวมันก็เดือดบาดนี้ พี่น้อง กบสุกก็ได้บัด ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายแล้วยายก็สิใส่ซ้ำนี่ล่ะ ใส่เกินนี้ยายก็บ่ใส่ ใส่แค่มันแซ่บ ให้สิออมใส่บวบ นี่คือบวบ ได้หั่นแล้วเอาเทลงไป เดี๋ยวบวบมันก็จะออกเป็นน้ำออกมาจักหน่อย เฮาเฮ็ดอ่อมเฮาก็ต้องเฮ็ดน้ำหลาย วิธีอ่อมเด้อพี่น้องเด้อ กบสุกแล้ว จนน้ำแห้งแล้ว วิธีทำกับข้าวนี่บ่คือกันเด้พี่น้องสูตรไผสูตรมัน กับข้าวอีสานบ่มีในตำรา มีแต่กับข้าวไทย อาสาเอ้ยกับข้าวอีสานนี่บอกรุ่นต่อรุ่น ตอนเป็นเด็กน้อยแม่ก็พาเฮ็ดกับข้าว มันสิอ่อมกบแล้วก็สิว่า เอากบสับบ่ให้กบตอน สับสับเอามาเป็นเป็นตอนก็เอามาคั่วใส่น้ำปลาร้า ตำตะไคร้หอมแดง หอมแดงมีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่บ่เป็นหยัง อืม แล้วบัดนี้ก็ มาคั่วคั่วสุกแล้วก็สิเฮาสิใส่ผักหยัง เฮาสิใส่บวบหอมเนี่ยเฮาก็ใส่ลงไป ถ้าเฮาใส่อั่นหน่อไม้ส้มเฮาคั่วใส่กันไปโลด อันนี้ใส่บวบหอมยายนึกอยากกินบวบหอมเห็นลูกเอามาขายเนาะบวบหอม ยายก็เลยว่าเอามา ออมใส่กบกันนะกบหลานก็ได้มาให้บาด เขาไปหามา เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็สุก แล้วก็ใส่ผักนางตูกับต้นหอม อืมนี่ผักนางตูนี่ก็ต้นหอมพี่น้อง บ่มีผักชีลาวก็บ่เป็นหยังบ่ใส่ ว่ารถเขามายายลืมออกไปซื้อ บ้านยายอยู่ไกลตลาด ก็มีแต่ลูกเต้าเราเอามาขายขายเราก็ดึงดึงไว้ดึงไว้ เดี๋ยวบวบก็สุก บวบสุกก็เอาใส่ผักนางตูลงไปต้นหอม บวบข้าวเดียวก็สุกดอกพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อเฮ็ดซ้ำนี่ล่ะเฮ็ดกับข้าวก็ได้พี่น้อง ใส่เจียลงไปจักหน่อย อย่าใส่หลายก็ใส่น้ำปลาขั่วลงไปเวลาเราขั่ว กบเราก็คั่วให้มันสุกแล้วก็ใส่น้ำลงไปอีก ต้มจนว่าน้ำจนสิแห้งพู้นล่ะพี่น้อง มันคักใจเราว่ามันสุก แต่ว่าคันอ่อมเนื้อนั่น ถิ้มลงไปคราวเดียวก็กินได้แล้วอ่อมเนื้อ แต่ว่ากบยายบ่กล้ากินเดะ ให้มันสุกสุกซะก่อน พวกกบพวกปลานี่ ปลาก็ยังเปื่อยง่าย กบมันก็สิเปื่อยช้าแหน่ เราก็ต้มสิโดนโดนแหน่ ไก่ก็คือกันล่ะ ไก่เหนียวไก่บ่เหนียว ไก่เหนียวก็ต้มโดนแหน่ เปื่อยหลายก็บ่แซ่บ นี่ล่ะพี่น้อง สูตรกับข้าวยายจำลองก็สิใส่ต้นหอมลงไป สิแล้วเด้อบาดนี้ สิกินได้แล้ว อืม อ่อมกบ อ่อมเฮ็ดน้ำบ่หลาย คันแกงน่ะน้ำหลาย เขาเอิ้นอ่อม บางคนก็ใส่ข้าวเบียร์จักหน่อย แต่ว่ายายบ่มัก คันหน่อไม้ยายใส่ หน่อไม้ผักขี้เหล็กยายใส่ มักไผมักมันเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักเพิ่นก็ใส่เข้าไป ต้นหอมมันก็บ่ยากมันสิสุกแล้ว เอา เอาวางตู้ลงไปบาด ว่าแล้วล่ะพี่น้องบาด ซิมเบิ่งจางเค็ม จางก็ใส่เกลือลงไป บ่พอปลาแดกก็ใส่ปลาแดกลงไป ยายเฮ็ดกับข้าวยายบ่ค่อยใส่น้ำปลาดอก เพราะว่ากับข้าวอีสาน แต่คันกับข้าวไทยใส่น้ำปลา กับข้าวอีสานยายบ่ค่อยใส่ดอก บ่จำเป็นยายก็บ่ใส่ สูตรของไผของมันพี่น้อง มีสูตรยายจำลอง อืม ผู้ใดมักกินอ่อมกบก็เอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง อ่อมกบอ่อมเนื้อก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะ แต่ว่าเนื้อมันบ่ได้คั่วโดน พอมันสุกเราก็เอาโลด อืม แซ่บแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่